โอ้ โอ้สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เอ่อ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผม หนึ่งวีหนึ่งได้ไหม ห้าห้า โอ้ย อืม ซึ่งเราก็เลือกเป็นโหมดปกติเลยนะ อ่าเราก็จะมาเช็คเกมเอาเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมว่าน่าจะไม่มีใครตึงเท่าไหร่ อันนี้ค่อนข้างไม่มีใครตึงเท่าไหร่ใช่ไหม ไม่เลย ตึงกันทั้งนั้น
The universe unfolds around me.
โอ้ นี่แล้วกัน ตัวเดิมเลยนะครับผมทุกคนบอกว่าตัวเดิมเลย ไม่อีกแล้วเหรอตัวนี้ อ่าครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับการ์ด อาร์ โอ วี ตัวสีทองนั่นคือตัวร้าย อันนี้ก็น่าจะไม่โหดไม่ตึงกันเพราะว่าฮีโร่ผมเวลสามแล้วก็น่าจะไม่โหดนะ ฮีโร่ผมมันดูเวลสามยังไงก็ช่วยบอกด้วยนะ คราวก่อนก็ MVP ไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ก็ MVP เยอะแหละ แต่คราวก่อนก็สองสามครั้งครับไม่ได้เป็น MVP ไม่ใช่ละไม่ใช่ละสิบครั้งอ่ะไม่ได้เป็น MVP MVP อ่ะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
อาร์ โอ วี ใช่ไหม บอกก็แตกไม่รู้เนี่ย
ศัตรูจะปรากฏตัวในห้าวินาที
ห้าวิโอ้ยไม่แล้ว มาแล้วมาแล้ว ป้อมไม่เคยขึ้นสักทีพอผมเดินผ่านโอ้ขึ้นกันเป็นระนาว
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
อืม เรียบร้อยครับผม
First blood.
อย่ามาโทษฉันนะ ฉันไม่ผิดนะ
อืมได้ skill ต่อไปแล้ว
Enemy has been defeated.
ฟาร์มก่อนดีกว่าครับผม
An ally has been defeated.
ไปฟาร์มดีไหม
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
You have defeated an enemy. Ultimate.
มาซี่มาซี่มาซี่เอ้าทำไมแบบนี้ใส่เดียวได้หมดแบบนี้ใส่เดียวได้หมดแบบนี้ใส่เดียวได้หมดเลย
Double kill.
ไม่รู้จักจำเลยนะ
Your team has destroyed a tower. Kill. Mega kill.
ง่ายจังเลย
An enemy has been defeated. Mega kill.
ไม่รู้จักจำเลยนะ
Mega kill.
ง่ายจังเล ย
Mega kill.
แหลกนะครับสุดๆแหลกมากๆ
Ultimate.
พอดีแบตก็ใกล้หมดแล้วแหละอาจจะแบตหมดโอ้เอออืม
Legendary.
สเต็ปหนีไม่ได้ครับผม
Executed.
หนีได้ทีพอเราหนีได้แล้วก็จะไปรอทำไมรอให้ตีตายละครับผมกลับบ้านมา เติมเลือด
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ผมไม่ตายเลยแต่ตอนนี้ทุกคนตาย
Double
สิบเอ็ดตัวเลยอ่ะ
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
เอาใช้ skill ทำไมแล้ว
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Legendary.
มาครับอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Legendary.
ง่ายจังเลย
Executed.
ง่ายแล้วครับผม
Your team has destroyed a tower.
มาครับอืม
An enemy has been defeated.
ไม่รู้จักจำเลยนะ
Legendary.
ไปครับเดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
อย่าเข้ามานะ
Legendary.
Your team has destroyed a tower. Double kill.
ไม่รู้จักจำเลยนะ
Triple kill.
บอกเลยครับว่าผมมีตัวโหดแต่ใจดี
Quad kill. Mega kill.
ง่ายจังเลย
Your team has destroyed a tower.
ไม่รู้จักจำเลยนะ
Mega kill.
รัวๆเลยครับผม เอาเข้าไปได้แล้ว ก็โทรไม่บอกกันเลย ไม่บอกกันเลยนะคุณ โอเคอ้าวทำไมมันเป็นแบบนี้ เล่นโหมดจัดอันดับ จบหนึ่งเกมไม่นับ A F K A F K คืออะไร A F K ก็น่าจะ MVP เหมือนเดิมนะครับผม MVP นะครับผมแต่อันนั้นมันหมุนไม่ หมุนไม่แค่นั้นเอง หมุนแบบว่ามันไม่ได้หมุนเต็มนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละ ก็ดี MVP ทีมเขาก็มีนะครับผม โอ้โห MVP ทีมเขานี่ตายศูนย์เลย MVP ทีมเขานี่ตายห้าครั้งเลยเหรอ เราเนี่ยตายศูนย์มีแค่คนเดียวที่ตาย ก็คือ อ๋อ มีคนเดียวที่ตายแล้วทำตีไม่ได้ด้วย คนยอดกล้วยทอดสองถุงเลยนะเนี่ย มาครับผม เล่นอีกไป เมดของเราน่าจะแรงน่าดูนะครับผม อ่ะใช้บีดไปเลย เพื่อนยังเลือกอยู่เมียวเมียวเมียวอยู่นะผม อ่ะเพื่อนเลือกได้แล้วอ่ะเลือกได้โอเคมา ครับผม skin ไม่มี skin ให้เลือกนะผมมีแต่ skin ตัวนี้นะผม นี่ ก็จะแหลกๆหน่อยช้าๆหน่อยนะเพราะว่า เครื่องผมมันเก่าแล้วนะครับ เครื่องผมมันช้าแล้วมันก็แหลก นะครับผมอ้าวมีตัวใช้ตัวเดียวกับเราด้วยนี่แต่ว่าเลเวลฮีโร่เขาน้อยนะครับผม เลเวลฮีโร่ผมนี่เยอะคนเดียวนะครับผม ดูจากแผ่นเหล็กข้างบนนะครับผม มาครับผมทุกคนพร้อมแล้วยกเว้นผม อ่า
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ขีด อาโอ้ย
ศัตรูจะปรากฏตัวในห้าวินาที
เราต้องทำตัวให้เก่งนะครับผมเพื่อจะได้เป็นจุดสนใจนะ อันนี้คือสูตรของผมนะครับผมทำทำตัวให้เก่ง แล้วก็เป็นจุดสนใจให้ทุกคนมา สู้ไม่ได้หรอก
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
แหลกนะแหลกแหลกอุ้ย
First blood.
โอเค
อย่ามาโทษฉันนะ
ใช้ skill อะไรอ่ะอย่ามาบล็อกอย่ามาบล็อกอย่ามาบล็อกครับผม
ฉันไม่ผิดนะ
Nice assisting.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่ อย่าเข้ามานะ
Nice assist.
An enemy has been defeated.
อย่า
ก็
Ultimate.
ได้ก็มีจุดจบ
Double kill. An enemy has been defeated. Double kill. Ace.
Nice assisting. Nice assist.
โอ้ยตัวอีกตัวนึง
Bloodbath.
ไม่รู้จักจำเลยนะ
ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เข้ามาแล้วแต่ว่าเราตึงกว่าครับผม
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Your team has destroyed a tower. Triple kill.
ง่ายจังเลย
ธรรมดา
Dragon and Slayer have appeared.
Executed. Legendary.
ไม่รู้จักจำ เลยนะ
Your team has
ไม่รู้จักจำทำเรื่องเหมือนกันอ่ะติดปากตลอดเลย
Executed.
นะครับผมนะไปดีบินไปบินบินบินแล้วก็บินบินบินซ้ายบินบินบินไม่ใช่ละ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
นี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่เขตเราใช่ไหมครับผม
Legendary.
ก็มีจุดจบเหมือนกัน
Triple kill.
ไม่รู้จักจำเลยนะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Quad kill.
เจ้าได้ตายไปแล้ว
นี
Mega kill!
่
ง่ายจังเลย
โอ้ โอ้ โห
Mega kill!
อะไรวะเนี่ย
Mega kill! An enemy has been defeated. Mega kill!
ไม่รู้จักจำเลยนะ
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหไม่รู้จัก จับ
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
An enemy has been defeated.
The waves. Minus
Nice assisting.
Mega kill!
ง่ายจังเลยโทษนะ
อ่ะรัวๆเลยครับผมโอ้
Ultimate! Double kill!
มาทำไม
Mega kill!
ไม่รู้จักจำเลยนะ
An enemy has been defeated!
กล่องพยาบาลหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ultimate!
อย่าเข้ามานะ
Legendary! Double kill!
ไม่รู้จักจำเลยนะ
Triple kill! Your team has destroyed a tower.
อันนี้นะ ครับผมเราก็จะใช้พลังนี้ไป
Onslaught! Aced!
นี่นะครับผมนี่นะครับ เราก็จะใช้พลังโจมตีเข้าไปนะครับผมนะครับ โอเคครับผมป้อมก็แตกเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ